คำแรกคำว่าอะไรนะคะ
หวานชา
หวานช่างตัวอะไรบ้าง W
เอ่อ R N
N
G
G
โอ้
ช่างอ่ะ S
S H
S
A
A
N
เสียง
N G
C แล้วก็ N G หวานช่างแปลว่า
อินเทอร์เน็ต
อ่ะ in เธอ
อ่ะลืมรอเรือ
ไม่เป็นไร อ่ะแค่เขียนถูก
อย่างนั้นก็ถูกเหมือนเดิม
เขียนแค่ที่นี้ถูกก็เขียนแค่นี้ถูกต่อมาข้อที่สอง
便宜เอ้ย便
เขียนเขียนอีใช่ไหม
便宜ผมว่าผมว่าตรงอีมันเสียงที่สี่นะ
ใช่แล้วคิดดีๆ
แก
เขียน อ่าแกะเขียนอี
ยอ มา
อี อีก็หนึ่งอยู่แล้วนะจริงๆเขียนอีแปลว่าอะไร
เสียคะแนนฟรี
ถูก
ค่ะ ถูก ต่อมาข้อที่สามข้อที่สามเราคือบอกเป็นอะไร
ข้อที่สามส่ง
ส่งหรือเปล่า ที่แปลว่าส่งใช่ไหม
ส่งให้
อ่าส่ง S O N G เสียงที่สี่ส่งให้แปลว่าส่งให้
ส่งส่งส่ง
ส่งค่ะ
ส่งส่ง
อ่าต่อมาคำที่สี่คำที่สี่คือคำว่า
ดูนะดูนะพาคิน
คำที่สี่
อ่ากุ้ย
กุ้ยใช่ไหม
แพง it's so แพง
กุ้ย G U
เว
I เสียงที่เท่าไหร่ G U I เสียงที่เท่าไหร่
G U I สิ่งที่สี่
ถูกต้องกุ้ยแปลว่าแพง
This is so
ต่อมาข้อที่ห้า
ส่งให้แล้วก็
ข้อที่ห้าโฉเปี่ยวใช่ไหม
อืมข้อที่ห้าเหรอไม่ใช่หลี
หลิว
หลี่
อู้
หลี่อู้ใช่ไหมของขวัญ
ของขวัญ
L I เสียงที่สามอู้ W U เสียงที่สี่แล้วก็ของขวัญ
โอ้ถูกอีกแล้ว
อ่าต่อมาข้อที่หกข้อที่หกคืออะไรโชว์เปลี่ยนเลยจำได้แล้ว
โฉฮะ
ข้อที่หกอะไร
วา
Y ใช่ไหม Y อะไรก็ถูกอยู่แล้วเนาะอ่ะ
กัน
W A เสียงที่หนึ่งแปลว่า ว้าว ว้าว ต่อมา
然后保时捷他卖了，
ต่อมา
保时捷没看人นะ
ไม่รู้เราซื้อมาจากไหนคำที่เจ็ดคือคำที่
手表
โฉเปียวก็คือ
ครับที่โฉ
S H O เสียงที่สามแล้วก็ U เบียวก็
โอ้
B I A O เสียงที่สามแปลว่า นาฬิกาข้อ มือ
Yes, I'm so correct.
อ่าเดี๋ยวทีนี้เราคือจะสอนเพราะเมื่อกี้นี้เราซื้อออกเสียงอีกแบบใช่ไหมแล้วพี่เบนจะเขียนเป็นเสียงตัวนั้นถูกไหมคะเดี๋ยวเราซื้อจะค่อยมาสอนกันนะอ่ะต่อมาข้อที่แปด
ถูก ก็ เขียนเทียน
เฉียนเทียนแปลว่าอะไร
สองวันก่อน
อ่าเฉียนเทียนก็คือ Q I A N เสียงที่สองเทียนก็ T
I
I
A
A
N เสียงที่หนึ่ง
N วันก่อนหรือว่าเมื่อสองวันก่อนใช่ไหม
โย่แต่ถูก
อ่าเมื่อ
คำแปลถูกก็ถูกเหมือนกัน
สอง วัน